เนี่ยนี่แต่แพ็คมันนอนเต็มอยู่
อืม
น้อย
ถึงรอบนะครับถึงรอบเปลี่ยน เปลี่ยนดินนะครับ ระยะเวลาที่เราปลูกแล้วตัดไม่รู้กี่ ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่น้องโมเมน
นี่ปีกว่าแล้ว
หนึ่งปีนะ ประมาณหนึ่งปีได้เนาะ
ได้อยู่
เกินเกินหกเดือนน้องๆเนาะ
เกิน
เกินแน่นะครับ ธรรมดาแล้วนะครับผมดินปลูกเนี่ยประมาณหกเดือนนะครับ ไม่เกินหกเจ็ดแปดเดือนไม่ไม่เกินหกเดือนนะครับ เพราะว่าสภาพอากาศบางทีมันร้อนนะครับสภาพอากาศร้อน บางทีสภาพอากาศไม่คงที่ทำให้วัสดุปลูกเรานะครับก็เปลี่ยนไปตามสภาพอากาศด้วย แล้วก็ระยะเวลานะครับผมเราก็จะเสื่อมสภาพไป วันนี้หนุ่มเกษตรนะครับแล้วก็ทีมงาน น้องแหม่มน้องโฮเมนชาแนล นะครับได้เปลี่ยนนะครับดินปลูก
พูดสวยเลย
อะคูมินาต้าหรือลานิต้านะครับผมไหนอันไหนสวย นะครับ ตัดไม่รู้กี่รุ่นกี่รุ่นเนาะน้องโฮเมนตัดจำหน่ายไม่รู้เท่าไหร่แล้ว จนเนี่ยมีดิ้นนะครับดิ้น จากด่างนะครับกลายเป็นเขียวก็เยอะแยะเป็นการตัดทิ้งตัดขว้างนะครับเต็มสวนไปหมดแล้วไอ้ที่ว่าเขียวๆนะ นะครับแต่ว่าอันไหนที่มันได้ด่างเลยก็ด่างสวยเหมือนกันนะครับผม ไม้ด่างนะครับไม่แน่นอนพี่ๆเพื่อน นะครับ ต้องคนที่เข้าใจคนที่ทำเป็นนะครับถึงจะเข้าใจไม้ ด่างเหล่านี้นะครับ แต่ว่าก็น่าเก็บนะครับผม น่าเก็บ ช่วงนี้ราคาก็ไม่ค่อยแรงนะครับหนุ่มเกษตรแบ่งไปไทยนะครับแค่ใบละหมื่นสามนะครับผมรวมส่ง นะครับถ้าเป็นเงินไทยแต่ถ้าขายที่สวนเรานะครับหนึ่งล้านแปดแสนวอนนะครับ ก็ราคาต่างกันคนละอย่างนะครับแต่ว่าหนุ่มเกษตรนะครับก็ช่วยทางร้านอีกแรงหนึ่งนะครับเพื่อที่จะจำหน่ายจำหน่ายเพื่อที่จะให้มีรายได้เข้าสู่ร้านเรา นะครับ ก็จะ ทำประมาณนี้นะครับผมหนุ่มเกษตรก็ตีราคานะครับเป็นเงินไทยให้พี่ๆเพื่อน นะครับท่านไหนสนใจนะครับอาคูมินต้าหรือลานิต้านะครับผมก็ ทักนะครับ เพจเกษตรใต้ฟ้าเดียวกันนะครับวันนี้หนุ่มเกษตรก็ ดินปลูกนะครับน้องหัวเหม็นใช้ดินปลูกยังไง นะครับ
ใช้เป็น
บอกพี่ๆเพื่อนเขาเป็นแนวทางหน่อย นะครับ
จะเป็นเอ่อเพอร์ไลท์
อืม
มะพร้าวสับ แล้วก็ถ่านแล้วก็จะเป็นเอ่อปุ๋ยออสโมโคส
อืม
แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเป็นเอ่อปุ๋ยหมักนะ
ปุ๋ยหมักด้วย
ปุ๋ยหมัก
นะครับแล้วก็จะ
กรีนไบโอ
ถ้าอยากให้ดีนะครับผมหินภูเขาไฟแล้วก็เปลือกสนใส่ไปด้วยให้เพิ่มความโปร่งนะครับผมเพิ่มความโปร่งแต่ว่าแค่นี้ก็พอแล้วพี่ๆเพื่อนไม่ต้องอะไรมากนะครับสูตรดินปลูกนะครับผมก็สามารถนะครับสั่งซื้อกับหนุ่มเกษตรได้นะครับหนุ่มเกษตรมีจำหน่ายที่จังหวัดชัยนาทด้วยนะครับก็ก็จะประมาณนี้นะครับดินปลูกนะครับไม้ทั่วไปหรือไม้ฟิโลมอนเตล่านะครับผมสามารถใช้แบบนี้เลย พอรดน้ำไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูการรดน้ำรดรดน้ำแล้วมันจะเป็นยังไง นะ เนี่ยประมาณนี้ โอ้แรงแรงแรง ดินโปร่งนะครับร่วนซุย อ่า เห็นนะครับ ก็จะประมาณนี้ดูหน้าตาดินเรา ทานนะครับเก็บความชื้นได้ดีด้วยนะครับทำให้เย็นทำให้ดินเราดี มีคุณภาพนะมีวิตามินอะไรก็ไม่รู้ก็ไปศึกษากันดูนะครับเรื่องถ่าน แต่ให้ดูเป็นแนวทางนะครับเราทำ เราทำจริงแล้วก็มันมันมีประโยชน์เนาะมันมีประโยชน์มันได้โอ้โหวันนี้มันเผือกเลยเหรอน้องแมม
สวยมากต้นนี้
สวยอะไรไปทำไมมันเหลืองจัง
ก็สวยอ่ะ ก็ดูลายสิ
สวย
ลายสวยนะ
ตัดทิ้งให้หมดเลยไอ้เหลืองๆนี่ เอาเข็ด นะครับ เดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะพาไปดูนะ เราจะตัดชำแบบไหนนะครับอีกอีกสูตรหนึ่งอีกแนวทางหนึ่งแล้วกันแล้วก็การปลูกใส่กระถางใหญ่ๆเลย แบบแบบแนวนอนแบบแนวนอนนะหนุ่มเกษตรแนวหนุ่มเกษตรพาไปดูไม่ว่าจะเป็นภูระเบิดด่างแล้วก็จะเป็นพวก อ่าจินนี่ด่างนะ แล้วเอามาดูมาดูอาคู่อาคู่เอ่ออาคู่กันกันก่อนหรือลานิต้าก่อน อันนี้ก็คือ เราปลูกแบบแนวนอน นะครับปลูกรวมกันเลยนะครับใส่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ถาดใหญ่นะครับผม เนี่ยปลูกรวมกัน ตัวนี้จะเป็น ด่างเหลืองนะครับด่างเหลือง เนี่ย ปลูกแนวนอนเพื่อที่จะ พอเวลาเราตัดจำหน่ายเราตัดเลยนะครับเพราะเพราะว่าพวกระบบรากนะครับเขาจะ พวกรากตามข้อตามข้อเขาจะเกาะติดนะครับผมก็ทำได้ง่าย อีกสูตรหนึ่งอีกวิธีหนึ่ง เดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะไปตัดให้หมดเลย วันนี้นะครับก็วันว่างๆเนาะ ไอ้ส่วนตัวนี้ ตัวนี้ตัดแล้วนะครับผม ตัดแล้วเดี๋ยวให้ดู ตัดแล้วแต่ว่าหนุ่มเกษตรยังไม่ได้แยกนะไม่ต้องแยกนะครับผมเพราะว่าการวางข้อวางท่อนจะแยกก็ได้ไม่แยกก็ได้นะ ตัดแล้วก็เนี่ย แต่พอตัดเสร็จนะครับ เอามาไว้งี้เลย วัสดุมีอะไรบ้างล่ะหนุ่มเกษตรก็ สแฟกนมอสต้องแช่น้ำสักคืนหนึ่งเลยสามชั่วโมงขึ้นไปสามชั่วโมงขึ้นไป นะครับแล้วก็เอามา ใส่เพอร์ไลท์ นะครับหินภูเขาไฟ นะครับสแฟกนมอส นี่ใส่ไว้อย่างนี้ แต่ว่าพวกระบบรากนะครับก็จะมา เนี่ยพอประมาณสัก สักสามอาทิตย์ นะครับสักสามอาทิตย์ให้มาเปิดฝาดู ถ้ามีระบบรากอากาศดีค่อยตัด นะครับถ้ามีระบบรากดี ค่อยไปตัดแยกตัดแยกแล้วค่อยนำไปปลูกกระถางใส่กระถางสามนิ้ว ดูวัสดุชำเรา มีอะไรบ้างอะไรนี่ท่อนพันธุ์อะไรไม่รู้นี่ ทิ้งเลย ประมาณนี้นะครับ เนี่ยให้ชุ่มให้แฉะเลยนะเนี่ย หลังจากนั้น เรา ทำเสร็จนะ เนี่ยใส่ ตู้อบเล็กเรานะครับเป็นเป็นเป็นเอ่อเราซื้อแบบนี้มาเป็นกระปุกใหญ่กระปุกใสๆนะ ไว้ใช้อบไม้ทำไม้ได้นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นไข่ไข่อะโลคาเซียชำไข่ด้วยแล้วก็จะเป็นตัวนี้ นะครับเนี่ย ใส่ไว้นะครับสามอาทิตย์นะครับผมเดี๋ยวรากก็มา แล้วอีกวิธีหนึ่งก็คือการชำน้ำ การชำน้ำก็ดีนะครับผมหลากหลายวิธีหลากหลายหลากหลายรูปแบบ นะครับผมอันไหนที่มันได้ผลไวเราก็ทำ ไปนะครับ ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นชำน้ำ ชำน้ำชำน้ำใส่หินภูเขาไฟแล้วก็ ใส่เพอร์ไลท์ก็ได้อันนี้ชำน้ำรากออกมาดีแล้วเนี่ยก็คือได้ผลดีเหมือนกัน เนี่ยการชำไม้ไม่ต้องอะไรมากมายดูระบบรากนะครับ ได้ดีได้ผลดี เนี่ยประมาณนี้นะครับ ส่วนส่วนส่วนตัวอื่นเนาะ ส่วนไม้ตัวอื่นล่ะจินนี่ด่างตอนนี้หนุ่มเกษตรก็ย้ายมานะครับย้ายมาไว้นี่ละ ภูระเบิดด่างอย่างเงี้ยย้ายมาปลูก ปลูกในลักษณะที่แนวนอน นะครับ ปลูกแนวนอนเลย พยายามนะครับผมรดน้ำให้มันมีความชุ่มชื้นนะครับประมาณหน้าดินให้ประมาณนี้นะครับแสงแดดแสงแดด เราตอนนี้เราเลี้ยงในห้องอบนะครับผม ความร้อนอยู่ที่เท่าไหร่ตอนนี้ความร้อนอยู่ที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด จุดเก้าองศา ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด จุด เก้าองศานะครับผม ประมาณนี้ เนี่ยประมาณนี้แหละครับผมเวลานั้นเรา จะตัดจำหน่ายเราก็มาเช็คดูเช็คระบบรากนะก็ตัดพอตัดระบบรากดีเราก็ไปเปลี่ยนใส่กระถาง นะครับ ก็สามารถเอาจำหน่ายได้ อ่า ถ้าปลูกในลักษณะอย่างนี้ นะครับ เราก็ต้องมาใช้เวลาการชำรากอีกนะครับ อ่าถ้าลักษณะนี้ ต้องมีสแฟกน้ำมอสมีอะไรมาล่อรากล่ออะไรก็ ก็ใช้ได้นะครับผมแต่ว่าค่อนข้างที่จะลำบาก ถ้าในลักษณะนี้ปลูกแนวนอนดีกว่านะครับทำเป็นแปลงเลยเป็นแปลงยาวนะครับผม แล้วก็ใช้วัสดุที่ปลูกนะครับปลูกลงไปเลย เวลา นั้นนะครับพวกระบบรากนะนะครับเขาก็จะ มีระบบรากเราตัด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 แล้วไปปลูกใส่กระถางเลยนะครับผม ตัวนี้ รากมาไหม รากติดแล้วนะครับ นี่ยอดนี้หนุ่มเกษตรก็จะตัดนะครับสวยๆทั้งนั้นเลยอันนี้ตัวขาวนะครับตัวขาวตัวขาวของจริงนะพี่เพื่อนเนี่ยขาว ขาวสวยมาก อันนี้ก็จะเป็นตัวเหลือง นะครับ อันที่ไม่ด่างนะครับ กระถางละสอง กระถางละสามร้อยเนาะเอาไปเลย นะครับกระถางละสามร้อยไปเลยนะครับผม เนี่ยส่งไม้วันอังคารนะครับพี่ๆเพื่อนท่านไหนสนใจนะครับ ลานิต้าด่างนะครับเอ้ย ลานิต้าลุ้นด่างนะครับผมเห็นอย่างเงี้ย จากแม่ด่างนะพอปลายนะมาด้านปลายนะครับผมมันไม่ด่างอย่างเงี้ยนะครับพี่ๆเพื่อนลองไปไล่ดูเอาไปเลี้ยงดูนะครับถึงจะเขียวก็สวยงามพี่ๆเพื่อนเนี่ยฟอร์มเขาก็จะใหญ่ ฟอร์มก็จะใหญ่ไปเรื่อยนะครับ เอาไปลุ้นเอานะครับเราตัดจากจากแม่เหล่านี้เลยนะ นะครับท่านไหนสนใจ นะครับกระถางละ เนี่ยกระถางแบบนี้นะครับผม แบบนี้นะเอาไปเลยนะครับสามร้อย จากแม่ลุ้นด่างนะครับเนี่ยจากแม่ด่างๆเลยนะแต่มันเพื่อนว่ามันความด่างมันไม่มานะครับพี่เพื่อนลองเอาไปปลูกปลูก ปลูกเลี้ยงดู นะครับ วันนี้คึกคักกันหน่อย นะครับพื้นที่คับแคบเลยไอ้นี่ก็ดึงสายอะไรไปอีก โอ้ย อ่านะครับ ลานิต้านะครับผมด่างเหลือง เนี่ยบรรยากาศนะครับในการทำไม้ทำทุกวันขยายทุกวันทำทุกวันนะครับพี่ๆเพื่อน อืม เนี่ยฟอร์มใบมันโตมานะพี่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 เพื่อนบางคนก็ยังไม่รู้เนาะฟอร์มใบโตมามันจะใหญ่กว่านี้นะครับผมแต่ลักษณะแบบนี้แหละ แบบนี้นะครับ จะมีรูเยอะๆนะครับใบจะยาว น่าสนใจนะครับพี่เพื่อนเอาไปลุ้นกันเอา